คุณรู้หรือเปล่าครับว่าเลือดของเจ้าแมงดาทะเลเนี่ย มีสีน้ำเงิน จริงๆ เป็นสีน้ำเงินจริงๆ ครับผม แมงดาทะเลหรือ Horseshoe crab เนี่ยเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง จัดอยู่ในไฟลัม Arthropoda และอยู่ในคลาส Merostomata ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน มีการวิวัฒนาการของตัวมันเองมาตั้งแต่ช่วง 450 ล้านปี ครับผม เรามาพูดถึงการแลกเปลี่ยนแก๊สนะฮะ อวัยวะในการแลกเปลี่ยนแก๊สของมันคือใช้เหงือกหนังสือหรือ book gills ซึ่งอยู่ส่วนท้องนะฮะ ช่วยในการแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นแหละครับผม เหงือกมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ คล้ายหน้ากากกระดาษที่เรียงซ้อนกัน ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ต่อไปเป็นกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สนะฮะ น้ำทะเลจะไหลผ่านเหงือกหนังสือหรือ book gills ออกซิเจนจากน้ำจะแพร่เข้าสู่เลือดผ่านเยื่อบางๆของเหงือก และคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดนะฮะจะแพร่ออกสู่ทะเลในกระบวนการเดียวกัน ครับ ลักษณะเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับผมมี 3 ส่วนก็คือส่วนหัวอก ส่วนท้อง และส่วนหาง มีขาเดินและขาหยิบจับอาหาร เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีวิวัฒนาการที่น้อยมากๆ ครับ ต่อไปเป็นระบบหมุนเวียนเลือด มีเลือดสีน้ำเงิน เพราะมีฮีโมไซยานิน ซึ่งใช้ทองแดงในการจับออกซิเจน และเลือดของเจ้าตัวนี้นะครับถูกใช้ในทางการแพทย์ เช่น ตรวจหาสารพิษ หรือหาสารในอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับผม นะครับเนาะ นมนา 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 นมนา
ไปสะกิดเนี่ย หนมน้า หนมน้า